About the museum once again. We are still in the museum.
เรียนวิชาอะไร
Okay, so please open your
English ค่ะ
เหรอ
book on page
แล้วกี้ก่อนตอนนั้นเรียนวิชาอะไร
12.
วิทยาศาสตร์ที่เราไลฟ์
วิชาทำอะไร
สด ไปเมื่อกี้
First, let us read the vocabulary words.
สอบเหรอ
ง่ายมาก
มีวิชาสอบง่ายใช่ไหม
Okay.
วิชาอะไรที่หนึ่ง
Museum.
วิชาที่สอง วิชา
Allowed.
อังกฤษ
Not allowed.
English
เอาอังกฤษ
Midnight. Flying around. On the ground.
โอ้เรียนไปด้วยกินไปด้วย
Lions roar.
สบายนะ
แคปยังอะ
Crash on the
ยังไม่ได้แคปจะแคปให้พ่อหน่อยอ่ะ
แคปยัง
Okay.
แล้วต้องมีการแคปหน้าจอต้องมีสอง
Please underline this word, anak.
เครื่อง อีกเครื่องนึงคอยแคปหน้าจอไ
Kitsentai.
ว้ดูทำเป็นเอกสารดู
Underline the word museum.
อันนั้นก็แคปแล้วอันนี้ยังไม่แคป
Allowed. Not allowed. Okay, when we say allowed, it is something that you can do.
มีสองหน้าจอ
ใช่
When we say not allowed,
อันนี้มันไปก่อนเนี่ย
this is
ใช่
อยากให้มันไปก่อนใช่ไหมคะ
something that you cannot do.
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
Cannot do.
อืม
It's like must and must not or mustn't. Okay, and ขีดเส้นใต้ flying around
อันนี้เขาให้ท่อง
on the ground.
มีท่องแน่
ท่องเหรอ
Lions roar.
อันนี้เราแคปไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
Lions roar. They make
เก็บไว้ท่องนะ
a very loud sound.
เออ
เราไม่รู้ว่าท่องวันนี้หรือเปล่าสอบวันนี้หรือเปล่า
Crash on the floor.
ดูเดี๋ยวต้องดูสอบอีกมีสอบอีกวันที่เท่าไหร่อะ
ประวัติใช่ไหม
พอเริ่มใช่ประวัติสอบยังไม่ได้อ่าน
Okay, let's
อันนี้ยากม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 ากเลยค่ะ
เลย
Okay. On page 12, you can see this thing, right?
มาแล้วอันนี้ ไม่มี สอบแน่เลย หนูว่าไม่มีสอบวันนี้
Okay, there are also pictures. You can see pictures.
หน้าไหนวะ
Okay, now let us read the song before I play the CD for you.
หน้าไหนอ่ะ สองนี่ 12แล้วก็หยิบดินสอมาค่ะ
Mustn't is
และยางลบ
the word mustn't here is not allowed.
เราเรียนโรงเรียนออนไลน์มาเกือบจะถึงเดือน
Read together,
เดือนก็จะถึงเดือนแล้วเนาะ
ถึง เดือนกว่า
It's a
ตั้งแต่วัน
แล้วมั้ง
museum.
ที่อะไร19
I'm not allowed to
พฤษภา
ตอนนี้
dance.
วันนี้
I'm not allowed to fight.
มิถุนาแล้ วจะเดือนแล้วลูก
โอ้โหจะเดือนหนึ่งแล้วเหรอ
I'm not allowed to shout.
ใช่จะเรียนเดือนแล้วอ่ะไปเรียนแล้วลูก
But at midnight,
ก็เดือนครึ่งอะดิ
ยังเดือนยังไม่ถึงเดือนลูก
it's midnight,
อ๋อเหรอ
it's midnight. Take a look at the clock. Come on, let's rock.
แคปไปแล้วยังแคปไปยัง
Come on, let's rock.
Come on, come on to the baby all
Bracelets, crowns are flying around.
and more loving away.
Necklaces are on the ground. Here comes our dinosaur. There are kings and queens and more.
Dinosaur.
It's midnight.
แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า
Statues dance and lions roar.
เดี๋ยวแบตในเครื่องเรา จะหมดนะคะ
Hush!
ก็
The vase is on the floor.
บาย บาย